เทวดามองเห็นมนุษย์จริงหรือไม่ คำถามนี้ดีและลึกมากครับ ผมจะอธิบายตามหลักพระพุทธศาสนา แบบตรงไปตรงมาให้เข้าใจง่ายนะครับ ตามหลักพระพุทธศาสนา เทวดาจะมองเห็นมนุษย์ได้บางกรณีครับ ไม่ได้มองเห็นมนุษย์ตลอดเวลา และไม่ใช่ทุกองค์จะมองเห็นมนุษย์ได้ครับ ขึ้นอยู่กับภพภูมิของเทวดา บวกกับกำลังจิตของเขา และสภาพจิตของเราด้วย ในทางพระพุทธศาสนา เทวดาคือใคร เทวดาก็คือสัตว์โลกที่เกิดในสวรรค์กามภูมิ มีร่างกายละเอียดไม่ใช่เนื้อหนังแบบมนุษย์เรา มีตาทิพย์และกำลังจิตระดับหนึ่ง เสวยสุขอยู่อย่างสุขสบาย มีอาหารทิพย์ไม่ต้องขอส่วนบุญเครื่องเซ่นไหว้จากมนุษย์ เทวดาไม่ใช่ผู้วิเศษรอบรู้ทุกอย่าง แล้วเทวดามองเห็นมนุษย์ได้อย่างไง เทวดาจะมองเห็นมนุษย์ได้ หนึ่ง เมื่ออยู่ในเขตที่เกี่ยวข้องกัน เช่น วัด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ป่าและภูเขา สอง มนุษย์ที่มีจิตใจสงบ จิตใสละเอียด และมีศีล สาม ตอนที่มนุษย์กำลังทำบุญ แผ่เมตตา นั่งสมาธิภาวนา สี่ เทวดานั้นมีภูมิและกำลังจิตเพียงพอ เวลาที่มนุษย์ใจเราดี เคลื่อนจิตจะละเอียด เทวดาจะสัมผัสได้ง่าย กรณีที่เทวดามองไม่เห็นหรือไม่สนใจ หนึ่ง เทวดาไม่ได้เฝ้ามองมนุษย์ทุกคน สอง เทวดาไม่ได้รู้ทุกความคิดของเรา สาม เทวดาไม่ได้ติดตามชีวิตใครเป็นพิเศษ ยกเว้นมีเหตุกรรมเกี่ยวข้องกัน สี่ เทวดาไม่ได้มีหน้าที่เฝ้าดูชีวิตเราตลอดเวลา แล้วเทวดาเห็นมนุษย์เป็นแบบไหน เทวดาเห็นมนุษย์เหมือนเรามองเห็นเงาหรือแสง ไม่ได้เห็นรายละเอียดเหมือนมนุษย์เห็นมนุษย์ แต่จะเห็นเด่นที่สภาพจิตและเจตนามากกว่ารูปร่าง แล้วเวลาเราทำบาปหรือทำบุญ เทวดาจะเห็นไหม เทวดาไม่ได้ตัดสินบาปหรือบุญของมนุษย์ ถ้าเราทำไม่ดีหรือทำบาป เทวดาจะรับรู้สภาพจิตที่หยาบของเราและไม่อยากเข้าใกล้ แต่ถ้าเราทำบุญ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา สวดมนต์ เทวดาจะรับรู้จิตที่ละเอียด จะมองเห็นเราได้ง่าย คนที่โกรธจัดจิตจะหยาบ เทวดาจะไม่เข้าใกล้ คนใจเมตตาจิตจะละเอียด เทวดาจะอนุโมทนาบุญด้วย บุญบาปมีแต่กรรมของเราที่รู้และให้ผลไม่เกี่ยวกับเทวดา แล้วทำไมบางคนรู้สึกว่ามีเทวดาคุ้มครอง ในพระพุทธเรียกว่า เทวดาประจำทิศ เทวดารักษาสถานที่ หรือเทวดาที่เคยมีบุญสัมพันธ์กันกับเรา จะคุ้มครองในลักษณะ เตือนทางใจ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ การคุ้มครองที่ดีที่สุดคือ ศีลและกรรมดีของเราเอง สิ่งที่ควรเข้าใจให้ถูกต้อง หนึ่ง เทวดาไม่ใช่พระเจ้า สอง เทวดาไม่ได้ดลบันดาลให้ชีวิตเราดีหรือไม่ดี สาม เทวดาไม่ได้ช่วยคนทำชั่ว สี่ เทวดาไม่รับสินบนหรือของเซ่นไหว้ต่างๆ ห้า การเซ่นไหว้ขอพรกับเทวดาไม่มีผล หก เทวดาก็อยู่ใต้กฎกรรมเหมือนกับเรา ยังเป็นสัตว์ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดตามผลกรรมที่ตนได้ทำไว้ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆ เทวดามองเห็นมนุษย์ได้บางเวลา ขึ้นอยู่กับภพภูมิของเทวดา บวกกำลังจิตของเขา และสภาพจิตของเราด้วย ไม่ใช่ทุกองค์จะมองเห็นเรา และไม่ใช่ทุกคนที่เทวดาจะมองเห็น เทวดาจะมองเห็นที่จิตหยาบหรือละเอียดมากกว่าร่างกายของมนุษย์ คนมีศีล ใจดี เทวดาจะมองเห็นได้ง่าย และอยากเข้าใกล้ คนใจหยาบทำเรื่องไม่ดี เทวดาจะไม่ยุ่ง และไม่อยากเข้าใกล้ครับ